วันนี้ Wealthy DIY เราพามาที่ช็อปของหลุยส์วิกตองนะคะ สาขาถนนจันทร์ <laughs> เปล่าค่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่ ยังอยู่ที่บ้านของพี่ประสิทธิ์อยู่นะคะ
ครับผม
ทั้งหมดนี่ใคร เอส เอ็ม เอส มาเดี๋ยวพี่ประสิทธิ์จะแจกสามใบ อ้าวไม่ใช่
<laughs> เอาเลยครับมาส่งมาเลยฮะ
ส่งมาเลยใช่ไหมนี่
ครับส่ง เอส เอ็มเอสมาก่อน
ทั้งหมดนี่เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งไหมคะ
ครับ
หรือว่า
ถามว่าการลงทุนอย่างหนึ่งไหมมันไม่ใช่อ่ะคืออาจจะว่าตามกิเลสนิดนึงตามกิเลสคือแต่ว่ามันก็เรียกว่าลงทุนก็มันไม่มันราคาไม่ตกแต่ว่าที่สำคัญเลย
อืม
คือกระเป๋าหลุยต่างๆที่ผมซื้อเนี่ยมันเป็นหนัง
อืม
พี วี ซี และผมเป็นมังสวิรัติผมไม่ได้กินเนื้อสัตว์ตั้งแต่อายุสิบสองขวบสิบสามขวบ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยใช้ใช้พวกหนัง พี วี ซี เลยซื้อพวกหลุยส์วิตตองมา
อืม อืม
และอย่างหลุยส์วิตตองมันมันเทรนด์มันไม่ตกด้วย
อืม
ใช่ไหมครับก็เลยซื้อซื้อมาใช้ตามให้ความสุขกับตัวเองซื้อของขวัญให้ตัวเองวันเกิดวันปีใหม่อะไรเงี้ยแต่ต้องคำนึงอย่างหนึ่งนะครับถ้าเรามีร้อยซื้อบาทหนึ่ง
อืม อื ม อืม
เราถือว่าเราลงทุนที่ดีแต่ถ้าสมมติเรามีสิบซื้อสิบไม่ได้นะอย่างเช่นเหมือนกันคนที่จะซื้อหลุยเนี่ยขอให้ให้ดูแลเงินของตัวเองให้ให้พอเหมาะพอควรในการซื้อ
อืม โอ้ อืม ค่ะ อืมอืม
นะครับนี่คือสิ่งสำคัญในการ
ใช่
เอ่อใช้ของหรือเลือกที่จะซื้อของอะไรเพื่อตัวเองบ้างนะครับ
อืมคือบางคนมีสิบใช้สิบสองไง
นั่นนะฮะแล้วเป็นไงล่ะครับหัวโตผ่อนหนี้ผ่อนแบงก์อะไรเงี้ยหัวโตหมดเลยนะครับ
ใช่ไหมอืม ใช่ไหมคะอืมอ่า
วันนี้เรามีน้องเขาปียองเซ่ออกรายการนี้คือกระเป๋าเขา
นี่กระเป๋านะคะ นี่คือ นี่คือที่อยู่ค่ะของ
<laughs> นี่ที่อยู่ของปียองเซ่
นางแบบอืม
โอเค
อ่ะ เมื่อช่วงก่อนปิดเบรกที่แล้วเนี่ยเราจั่วไว้ว่าจริงๆแล้วพี่ประสิทธิ์มีทั้งการลงทุนทางโลก ทางธรรม
ครับคือจริงๆการลงทุนนะฮะคือเริ่มต้นเราเกิดมาก็คือลงทุนกับชีวิตคือการลงทุนเลยเราตอบว่าชีวิตคือการลงทุนจากการเรียนรู้ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันประสบความสำเร็จทางการด้านด้านการเรียนนี่คือทางทางโลกละเราเป็นด็อกเตอร์นี่คือจุดสูงสุดเราเป็น top management
อืม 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 อืม
คือเราก็คือจุดสูงสุดทางโลกเช่นกันในเรื่องของการงาน
ค่ะ อืม
การเรียนการงาน
อืม
มาสู่การช่วยเหลือสังคมหรือว่าสมบัติทางธรรมจริงๆเราต้อง จริงๆเราต้องทำมันคู่กันไปนะครับ
อืม
คือคือเมื่อเราสำเร็จทางทางโลกนะครับทางธรรมเนี่ยมันต้องคู่กันคู่กันยังไงจริงๆเราก็ต้องตอบว่าเมื่อเรามีสมบัติแล้วเนี่ยเรียกว่าสมบัติ
อืม อืม
ภายนอกสมบัติภายในเราก็ต้องอย่าให้ขาดสมบัติภายในเขาเรียกว่าอริยทรัพย์
อืม อื
จงเปลี่ยนเงินตัวเองให้เป็นอริยทรัพย์บ้าง
ม ค่ะ
ผมเปลี่ยนเงินตัวเองให้เป็นอริยทรัพย์ตั้งแต่ผมเด็กเลยนะฮะ
อืม
ผมมีผมมีสิบบาทผมก็ทำบุญบาทหนึ่งห้าบาทสองบาท
ก็ตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนกันอืม
ก็ตั้งแต่เด็กไม่เคยขาดนะครับว่าเรารู้อยู่แล้วสิ่งนั้นก็จะกลับมาทันทีอย่างเช่นพอเงินเดือนออกหรือโบนัสออกเนี่ยผมไปเลี้ยงคนแก่
อืม อืม
ผมไปเลี้ยงเด็ก ผมไปวัด นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ที่ผมทำมาโดยตลอด
อืม
นะครับ จนถึงตอนเนี้ยตอนนี้ผมก็ถือว่าผมชีวิตผมเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยนอกจากเล่นกีฬาทำงาน ก็ไปวัดทำบุญทำกุศลเพื่อเป็นการสะสมเรียกว่าสมบัติทางวิญญาณ
อืม อืม
เราไม่รู้เลยว่าเราตายเมื่อไหร่
อืม
ใช่ไหมเราไม่รู้เลยว่าถ้าเราเชื่อในศาสนาพุทธเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด วันนี้เรามีความสุขทางโลกแล้ว
อืม
กับความสุขทางด้านวิญญาณคือสะสมเอออริยทรัพย์เราถ้าเราเชื่อว่ามีจริง
อืม
แต่ผมเชื่อไง
อืม
ผมเชื่อว่ามีเวียนว่ายตายเกิดจริง ถ้าผมให้สิ่งไหนไป ให้ความสุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตัว
อืม
เราให้อะไรไปเราก็ได้สิ่งนั้นตอบแทน แต่ไม่ต้องคำนึงว่าจะมา
จะได้
นะ
อืม
แต่ว่าวันนี้เราให้แล้วเรา
แต่พี่เรียกการแบ่งปันให้คนอื่นเนี่ย
ถูกต้อง
ว่าการลงทุนทางธรรม
การลงทุนทาง
ทางธรรม
อริยทรัพย์
อืม
ทางโลกเราได้ทรัพย์
อ่า
ทางทางธรรมเราได้อริยทรัพย์
อืม
ใช่ไหมครับ เราต้องมีทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม
อืม
มีทั้งทรัพย์ภายในแล้วก็ทรัพย์ภายนอก
อืม
ให้แบบให้มันสมดุลไม่ใช่คนหนึ่งโอ้โหทรัพย์ภายนอกแค่นั้นเนี่ย
อืม
ทรัพย์ภายในแค่เนี้ยไม่ให้เลย
อืม
ไม่แบ่งปันเลยไม่ถูกนะ
อืม
เราจงเอาทรัพย์ภายนอกกับทรัพย์ภายในให้มันใกล้เคียงกันที่สุด แต่จำไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าสมมติบางคนบอกเฮ้ยคุณรวยนี่คุณพูดได้ แต่คนบอกว่าคนบางคนไม่มีเงิน
อืม
คุณทำได้นะการสะสมอริยทรัพย์การภาวนาก็คือการสะสมสะสมอริยทรัพย์
อืม อืม
ภายใน การพูดดีๆกับเพื่อน การให้กำลังใจเพื่อนไม่ต้องใช้เงินใช่ไหมฮะมันได้อริยทรัพย์ไหมให้กำลังใจคือเห็นคนอื่นมีความสุขเราได้ความสุขละ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำ
อืม
นะครับผมนั่นคือคือเรามาสองอย่างทั้งทางโลกและทางธรรมคู่กัน
จริง ๆ อยากตีรถกลับไปทางโลกอีกอะเพราะว่ารู้มาว่าแหมทองก็ไม่ใช่น้อยเมื่อช่วงที่แล้วเล่าไปแล้วใช่ไหมคะทองก็ไม่ใช่น้อย
ครับ ครับ
หุ้นก็เป็นอย่างหนึ่งแล้วด้วยหน้าที่การงานก็ใกล้หุ้นด้วย
ครับ
จริง ๆ เราชอบอะไรมากกว่ากันคะพี่ประสิทธิ์
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทองกันก่อนดีไหม
อ่ะดูได้ได้อ่ะอ่ะอ่ะทอง
จริงๆเนี่ย ผมเคยบอกเมื่อสักครู่แล้วว่าผมสะสมทองตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับแต่ว่าทองคำเนี่ยมันก็อยู่ในเนี้ย
ค่ะ อ่า ในหลุยมีทองค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ในหลุยนะครับ จริงๆ
หลุยไม่ได้แถมมานะคะ
จริงๆอยู่ที่แบงก์กรุงเทพใครจะสนใจก็
อุ้ยอย่าไปบอกอย่าไปบอกเขาสิว่าอยู่นะ
ฝากไว้ มันอยู่ในตู้สมบัติตู้เออ
อ๋อตู้เซฟตู้เซฟตู้เซฟ
ตู้ นะใครสนใจก็ไปเอาได้ที่
อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง
คือส่วนหนึ่งเอามานะครับ
อันนี้เบาๆนะคะ เบา
นี่คือหนึ่งเบาไหมฮะ
ๆไม่อันนี้หมายถึงว่า
หนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลที่เราสะสมตอนเด็กๆเราสะสมสลึงหนึ่งห้าสิบแล้วก็
ตายละ
บาทหนึ่งแล้วก็
ในชีวิตเพิ่งเคยถือทองหนึ่งกิโลนะจ๊ะ เคยถือแต่สลึงหนึ่ง
คือเพชรสี่กะรัต
ตาย ขอบคุณค่ะที่ให้เป็นของกำนันในรายการ
ครับนี่คือจริงๆเรามีถามว่าคือการสะสมเนี่ยคือชีวิตคือการลงทุนเราก็กระจายการลงทุนไปเรื่อยๆนะครับ แต่แต่การกระจายลงทุนคือลงทุนทองคำเงินฝากที่ดินพันธบัตร
หุ้น
แล้วก็หุ้น
อะไรเยอะสุดคะ
ถามว่ามันขึ้นอยู่กับแต่เรายังไม่ให้เป็นหนี้ใครก็พอใจแล้วล่ะแต่ว่าเราก็มีลงทุนทุกอย่างลงทุนกิจการลงทุนหุ้นเป็นลงทุนที่ที่เหมือนน้องพูดแหละว่าทำไมถึงลงทุนทองคำเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้แบบว่าที่ต้องการทำกำไรกับเขาแต่เราต้องการบอกว่าเฮ้ยเราให้เมื่อ หลานหรือลูกเราเมื่อแก่ตัวไปนะครับใช้
ทอง ทองนี่ตั้งแต่ซื้อมาห้าพันบาทละห้าพันหกพันมีขายบ้างไหมบ้างยังคะ
ใช่ครับ ไม่เคยขายเลยฮะสะสมมันขึ้นไปเรื่อยๆสะสมเก็บแล้วเก็บไว้ฝากที่แบงก์สนใจที่แบงก์นะครับ
โอ้โห แล้วตอนนี้มันเยอะแค่ไหนแล้ว
ก็ก็ก็โอเคนะครับช่วงนี้คือซื้อครั้งละกิโลกิโลกิโลไปเรื่อยๆวันเกิดก็ซื้อทีนึงเก้าเดือนก็ซื้อทีนึงหรือปีนึงก็ซื้อทีนึงแต่สำคัญเลยวันเกิดซื้อ
ซื้อซื้อทีละกิโลอ่ะ
ไม่ใช่กิโลนึงซื้อทีนึงประมาณเอ่อสักสองสามกิโล
พี่พูดเหมือนซื้อส้มเลยเนาะไปซื้อส้มที่ตลาดมาสามกิโลอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไปซื้อทอง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่กิโลหนึ่งประมาณเจ็ดสิบบาทนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม
คือกิโลหนึ่งประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบ
กิโลหนึ่งเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทของทองคำ
อ่า
ประมาณนั้นนะครับก็คือซื้อไว้สะสมืไปเรื่อยๆมันมันดีไหมฮะคือมันได้มีอะไรที่หลากหลายกระจายการลงทุนไป
อ ม ไม่แต่แต่ผลจากการเก็บเรื่อยๆแล้วทำให้รู้เลยว่าทองมันมีแต่
มันมีแต่ขึ้นแต่ว่าเราเออใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็บอกแล้วค่าอัตราเงินหรือว่าอะไรสุดท้ายสำคัญเลยคือทองคำใช่ไหมถ้ามีเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาการแลกเปลี่ยนที่ได้สำคัญที่สุดคือทองคำ
ไปข้างหน้าอืม อืม จริง ค่ะ
นั่นคือเก็บไว้เล่นๆสนุกสนาน
อ่ะแล้วกับหุ้นนะคือชีวิตประจำวันพี่คุกคีกับหุ้นอยู่แล้ว
กับหุ้นโอ้ จริงเป็นคนที่ชอบ
ชอบอะไรมากกว่ากัน
คือแบบว่าเรียกว่าอะไรนะที่มันภาษามันเพราะๆว่าเอ้ยโอ้ใช่ yes
เสน่ห์ของหุ้นอยู่ตรงไหนอ่า
คือจริงๆเสน่ห์หุ้นมันมีเสน่ห์
อืม
มันมีเสน่ห์มากมัน
เอาพูดอย่างนี้ทองไม่มีเสน่ห์เหรอ
มันมีเสน่ห์แบบ
คนละแบบ
คนละแบบมันดูมันแข็งแข็งปะ ดูมันแข็งมากเห็นไหมเมื่อกี้ที่ถือ
ไม่เขาใส่เขาใส่เป็นเครื่องประดับก็ได้
ดูใช่ดูเขาแข็งแต่หุ้นน่ะมันดูละเอียดอ่อนแล้วมันดูมันนุ่มนวล
อืม
นะครับเพราะถ้า
ตายแล้ว เพิ่งเคยมีคนพูดถึงหุ้นอย่างนี้อ่ะหุ้นมันนุ่มนวล
เฮ้ยจริงๆ เฮ้ยละเอียดอ่อนนุ่มนวลยังไง
แสดงว่าพี่ต้องชอบจริงๆนะ
ชอบเพราะว่าหนึ่งมันตัวเลขวันนี้เราได้ความรู้จากหุ้นทำไมหุ้นหกร้อยตัววันนี้มันขึ้น
อืม อืม อืม
ทั้งๆที่ตลาดมันลงไอ้ตัวนี้มันขึ้นเพราะอะไร
เออโอ้จริง
วันนี้ทำไมหุ้นมันขึ้นหมดแล้วตัวนี้มันลงเพราะอะไร
มันทำให้เราตื่นตัวที่จะเรียนรู้ใช่ไหม
มันมันนุ่มนวลไหมเออมัน มัน alert ตลอดเฮ้ยวันนี้หุ้นลงเพราะต่างประเทศมันลิงก์กับตัวนี้วันนี้หุ้นขึ้นเพราะในประเทศมันลิงก์กับตัวนี้
อืมอืม อ่า
เฮ้ยมันให้เราอัปเดตชีวิตอัปเดตสมองแล้วเติม
อ๋อการการรู้แล้วมันทำให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา
เติมความรู้ในสมองเออตื่นเต้นตลอดเวลาเฮ้ยมันต้องเข้าไปเจาะต่อว่าเฮ้ยมันขึ้นเพราะอะไรมาลงเพราะอะไร
อืม
ยิ่งเราเป็นคนชอบใฝ่รู้อยู่ละ
อืม
ใฝ่รู้หรือ <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้นะฮะก็คือเราก็จะทำให้เราอืมมันมีมันมีมันมีพลังที่จะคิดต่อไปคิดต่อไปแล้วก็คิดต่อไปแทนที่เราคิดแค่เนี้ยเราคิดกระเถิบไปสักสี่ห้าเก้ากว่าคนอื่น
อืมอืม อื
อะไรประมาณนี้นะครับนั่นคือ
ม
ความเป็นเสน่ห์ของของของหุ้นมันก็จะมีเสน่ห์มากกว่า
เสน่ห์ของมัน เสน่ห์ของหุ้น ทุกวันนี้พอร์ตอะไรเยอะกว่ากันฮะระหว่างหุ้นกับทอง
ก็มีทั้งสองแบบนะครับก็ไม่ได้ผมต้องเป็นเป็นประธานบริษัทเนี่ยการซื้อเราก็ต้องลงทุนระยะยาวแล้วล่ะฮะ
อ๋อ อืม
ผมไม่ใช่มาเล่น day trade หรือ trading ทุกๆวัน
ไม่ได้ใช่ไหมอืม
ไม่ได้มันก็ไม่เหมาะสมเพราะว่าเราเราเราเป็นคนที่เป็น ซี อี โอ ใช่ไหมฮะความลับหรือความอะไรของลูกค้ามันก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งแต่การเล่นหุ้นของผมผมเลือกจากปัจจัยพื้นฐานนะ
อืม อืม อืม
ผมไม่ใช่มาเล่นแบบว่าเอ้ยหนึ่งวันสองวันขายมันไม่ใช่เพราะผมไม่มีเวลาไม่มีเวลามันจะมาเฮ้ยมาดูหุ้นดูอะไรอย่างเงี้ยทุกๆวันใช่ไหมผมจะดูและอ่านเออดูให้ลูกค้าไว้คุยไว้สนทนากับลูกค้า
อืม อืมอืม อืม
แต่ในตัวผมเองเนี่ยจะลงทุนก็คือลงทุนระยะยาวลงทุนที่ดินก็ลงทุนระยะยาวผมบอกแล้วที่ดินคือ location สำคัญทองไว้ซื้ออนาคตในในอัตราแลกเปลี่ยน
อืม อ่าอ่า
แต่ในแล้วหุ้นมันก็คือซื้อระยะยาวที่เรารู้ว่ามันเทรนมันไป กิจการมันดี พี อี มันต่ำ
อืม
เฮ้ยเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่มันจะต้องเดินไปยังไง
อืม
ใช่ไหมไม่ต้องไปเล่นมันทุกวันหรอกใช่ไหมแต่แต่คนที่เล่นทุกวันเนี่ยเขาก็จะสนุกกับเขาเมื่อสนุกกับน้องหุ้นก็ก็จะมีความสุขนั่นคือความสุขจะเกิดขึ้นในตลอดเวลานั่นคือชีวิตของการลงทุน
อืม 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 ค่ะ พูดได้ไหมคะว่าทุกวันนี้เนี่ย เรามั่งคั่งแล้วเรามีอิสรภาพทางการเงินแล้วเราพุ่งเข้าเส้นชัยทางการเงินไปแล้วแล้วเราจะทนุถนอมความรวยตรงนี้ให้มันอยู่กับเรานานๆยังไงดี
จริงๆแล้วตอบว่าการประสบความสำเร็จเนี่ยในเรื่องของการลงทุนก็ถือว่าประสบความสำเร็จแต่ว่าเต็มที่หรือสุดยอดไหมทุกอย่างมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปทุกๆขั้นตอนของของเขาใช่ไหมแม้ตัวเราเองเนี่ยมันอะไรหลายๆอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ อืม
แต่การเตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งความไม่ประมาทดีกว่าเราจงมีความไม่ประมาทกับการมีอิสรภาพทางการเงิน
อืม อืม
เมื่อภาษาของน้องเนี่ยเพราะๆงั้นเลยนะอิสรภาพทางการเงินเราไม่มีเราไม่มีไปกู้หนี้ยืมสินใครอยู่แล้วเราก็มีความสุขกับการดูแลครอบครัวการดูแลทรัพย์สินแม้กระทั่งการช่วยเหลือผู้อื่นมันเป็นความสุขความสุขแล้วก็ความสุขที่จะเกิดขึ้นกับเราแต่อนาคตเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างแต่วันนี้เราต้องยึดคำเดียวว่าเราอย่าประมาทบนความมั่งคั่งของเราเองเราจงใช้ความรู้ความเข้าใจและ
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
รับกับมันให้ได้กับสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปในอนาคตมากกว่า
หรือว่าที่มีวันนี้เนี่ยเพราะเรามีธรรมะมีศีลมีอะไรนำทางด้วยหรือเปล่าคะเกี่ยวไหมคะ
จริงๆเราก็ต้องมีคู่กันตลอดเวลาผมผมมั่นใจว่าคือคือด้วยตัวแม่ผมเนี่ยครับเป็นคนที่เข้าวัดตั้งแต่เด็กผมก็เข้าวัดตั้งแต่เด็กแม่ก็เข้าวัดตั้งแต่เด็กพอแม่โตมาก็ปลูกฝังเราให้รู้จักคำว่าวัด
อืม อืม
ใช่ไหมครับการโตของผมมาเนี่ยคือการเป็นคนเป็นนักบริหารที่มีธรรมาภิบาลโดยบริหารในเรื่องของความมีธรรมะเข้าไป
อืม
นะครับผมว่าสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความก้าวหน้าเพราะคนผู้ใหญ่จะรักเราเพราะความดีของเรา
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ผู้ใหญ่จะรักเราเพราะความเก่ง ลูกค้าจะรักเราเพราะความดีเช่นกันความดีจงนำความเก่งใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยความดีมาจากไหนมาจากการที่เรามีศีลห้าที่ดีก็พอเรามีน้ำใจเรารู้ว่ากฎแห่งกรรมมันคืออะไรรู้จากเหตุและผลมันคืออะไรมากกว่านะครับประมาณนี้
อืม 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 ค่ะโอ้โหวันนี้ใครจะคิดว่าเรื่องของธรรมะนี่โยงใยมาเป็นหลักในการบริหารเงินอะไรก็ได้เป็นแกนเป็นแกนในการจัดการชีวิตอะไรก็ได้วันนี้ขอบคุณดรประสิทธิ์มากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ